วิธีสังเกตสุนัขที่กำลังจะตาย ความรักที่คุณมีต่อสัตว์เลี้ยงจะยังไม่หายไป แม้เขาจะตายไปแล้ว อย่างไรก็ตามความตายคือสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ ไม่เว้นแม้กระทั่งน้องสุนัข ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต การสังเกตอาการที่บ่งบอกว่าสุนัขของคุณกำลังจะตาย ทำให้คุณและครอบครัวมีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจ การรับรู้ถึงสภาพของน้องสุนัข สามารถช่วยให้คุณเตรียมการจากไปของเขาได้อย่างสง่างาม สังเกตอาการที่เกี่ยวกับระบบหายใจ ก่อนที่สุนัขกำลังจะตายตั้งแต่ สองถึงสาม วันไป จนถึง สองถึงสาม ชั่วโมงสุดท้าย คุณจะสังเกตว่าสุนัขหายใจไม่เต็มปอด และมีช่วงหยุดระหว่างลมหายใจที่ยาวนาน อัตราการหายใจปกติก็คือ ยี่สิบสอง ครั้งต่อนาที อาจลดลงเหลือ สิบ ครั้งต่อนาที คุณอาจจะรู้สึกว่าสุนัขตัวแฟบลง เพราะปอดหยุดทำงาน อัตราการเต้นของหัวใจสุนัขจะตกจากอัตราปกติคือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ครั้ง เป็น หกสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาที ด้วยชีพจรที่อ่อนมาก ในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงสุดท้าย คุณจะสังเกตว่าสุนัขของคุณหายใจไม่เต็มปอดและไม่ขยับอีกต่อไป ส่วนใหญ่สุนัขจะนอนอยู่บนมุมมืดหรือมุมอับของบ้าน สอง สังเกตอาการที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ถ้าสุนัขของคุณกำลังจะตาย มันจะแสดงอาการเบื่ออาหารที่ชัดเจน มันจะไม่กินข้าวและดื่มน้ำเลย อวัยวะเช่นตับไตจะหยุดทำงาน ทำให้สุนัขไม่สามารถย่อยอาหารได้เมื่อมันใกล้จะตาย คุณจะสังเกตเห็นปากที่แห้งและเหนียวเพราะขาดน้ำ คุณอาจจะเห็นมันอาเจียนด้วย อาเจียนของมันจะไม่มีอาหารปนอยู่เลย มีแต่ฟองอากาศ หรือบางครั้งก็มีกรดสีเหลืองค่อยไปทางเขียวเพราะน้ำดี มันจึงเบื่ออาหารนั่นเอง สาม สังเกตวิธีที่กล้ามเนื้อทำงาน คุณอาจจะสังเกตเห็นการชักกระตุกของกล้ามเนื้อที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อสุนัขอ่อนแอเพราะขาดกลูโคส เมื่อสุนัขพยายามยืนหรือเดิน คุณจะสังเกตเห็นการเดินที่ไม่ประสานกัน บางทีสุนัขจะไม่สามารถเดินได้เลย สุนัขอาจจะไม่รู้สึกตัวหรือมีอาการโคม่าทันทีก่อนตาย สุนัขที่ใกล้ตายมักจะเป็นโรคเรื้อรังหรือป่วยมานานแล้ว จึงดูซูบผอม สุนัขของคุณอาจเสียมวลกล้ามเนื้อและกล้ามเนื้ออาจจะเล็กลงหรือลีบได้ สี่ ใส่ใจกับการขับถ่าย อีกสัญญาณคือการปัสสาวะและอุจจาระที่ควบคุมไม่ได้ คุณจะสังเกตว่าปัสสาวะอุจจาระโดยไม่รู้ตัว แต่สุนัขที่มีระเบียบหรือถูกฝึกมาอย่างดีก็ยังจะมีอาการเหล่านี้ การปัสสาวะจะควบคุมไม่ได้ และจะมีปริมาณเล็กน้อยกระปิดกระปอย สุนัขจะท้องเสียและมีกลิ่นเน่า บางครั้งก็มีเลือดปนเมื่อใกล้ตาย หลังจากที่ตายแล้ว สุนัขจะปัสสาวะและอุจจาระเป็นครั้งสุดท้าย เพราะสูญเสียการควบคุมกล้ามเนื้อทั้งหมด ห้า สังเกตผิวของสุนัข ผิวจะแห้ง ไม่กลับสู่สภาพเดิมเมื่อคุณหยิกมัน เพราะมันขาดน้ำ เหงือกและริมฝีปากจะมีสีซีด เมื่อคุณกดอวัยวะเหล่านี้ มันจะไม่กลับมาเป็นสีชมพูเหมือนที่เป็นมา ถ้าสุนัขของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรงและเดินไม่ได้ เนื่องจากระบบประสาท เราแนะนำให้คุณหาแอนตินอร์มาช่วยลดอาการเจ็บและปวดของน้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับ Calflex เพื่อช่วยเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาท ช่วยยืดอายุของน้องสุนัข ทำให้เขาแข็งแรงและอยู่กับเราไปได้นานๆ ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ